สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องข่าวดาราเก้าตูนบอดี้สแลมเผยเหตุผลจริงที่พาครอบครัวมาอยู่ภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่ตัดสินใจย้ายมาใช้ชีวิตและสร้างบ้านอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตสำหรับนักร้องหนุ่มตูนบอดี้สแลมหรืออาทิวราคงมาลัยและภรรยาสาวก้อยรัชวินพร้อมกับพยานรักตัวน้อยสองคนอย่างน้องทะเลและน้องเวลา ล่าสุดตูนก็ได้เล่าบนเวทีคอนเสิร์ตถึงสาเหตุที่ย้ายมาสร้างครอบครัวอยู่ที่ภูเก็ตด้วย โดยเล่าเลยว่าตนก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมถึงรักและผูกพันกับภูเก็ตขนาดนี้จนมีโอกาสได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่และรู้ว่าตัวเองนั้นเกิดที่นี่เพราะพ่อแม่ได้มาฮันนีมูนที่ภูเก็ตและได้ทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันจนเกิดเป็นตัวเอง พร้อมกับแซวว่าบางทีผมอาจจะเป็นวิญญาณล่องลอยอยู่แถวนั้นแล้วรอว่าเมื่อไหร่จะมีคู่สามีภรรยาคู่รักแต่งงานใหม่มาบ้างนะและอาศัยจังหวะนั้นทำเอาคุณภรรยาออกมาโพสต์แซวเลยว่าจริงๆแล้วพี่ตูนเกิดที่ภูเก็ตนี่เองงง เอ อาร์ ที ไอ ดับเบิลยู เอ อาร์ เอ Made in Phuket บอดี้สแลมแสงแรกเชอร์ทีเลวินภูเก็ต ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ